นี่คือผลไม้ที่เอามาทำน้ำตาลได้ครับ และดีต่อสุขภาพเป็นน้ำตาลที่คนเป็นเบาหวานกินได้ครับ เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปทำความรู้จักผลไม้ชนิดนี้และพาไปทำน้ำตาลกันครับ
ผลไม้ชนิดนี้สามารถเอามาทำน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลได้ครับและดีต่อสุขภาพมากๆด้วย นี่คือหล่อฮั่งก๊วยครับในใครรู้จักบ้านเป็น สมุนไพรจีนนะฮะนี่ดูดิหอมมากเลยครับหน้าตาเขาจะเป็นลูกกลมๆแบบนี้รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาคือผลไม้สายพันธุ์เดียวกับแตงโมเขาสามารถให้ความหวานได้มากกว่าน้ำตาลแบบนี้ถึง สองร้อยห้าสิบ เท่าเดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อข้างในของเจ้าหล่อฮั่งก๊วยกันนะครับนี่มาหน้าตาของเราเห็นไหมจะเป็นกลมๆครับอันนี้จะเป็นหล่อฮั่งก๊วยสีทองนะครับจะไม่เหมือนสีทั่วไปที่เราเคยเห็นจะเป็นสีน้ำตาลเนาะตามร้านยาแผนจีนโบราณอันนี้เราซื้อมาเท่าไหร่นะน้องเกดลูกเท่าไหร่นะ
สามสิบกว่าบาท
ลูกละสามสิบกว่าบาทเพราะปกติเขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณสิบกว่าบาทถึงยี่สิบกว่าบาทต่อลูกหนึ่งถ้าเป็นหล่อฮั่งก๊วยสีน้ำตาลนะแต่อันนี้จะเป็นสีทองครับอ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันแบบมันแตกต่างจากสีน้ำตาลยังไงนะแต่สรรพคุณก็คล้ายๆกันนะฮะเขาจะตากให้แห้งเนาะแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในนะนี่ชึบอ่าเปลือกเขาจะบางๆแบบนี้เลยเหมือนไข่เนาะ อืมกลิ่นหอม หอมมากครับมันจะมีความกลิ่นแบบเป็นเหมือนน้ำตาลน้ำตาลอะไรที่มันแห้งๆอ่ะน้ำ
น้ำตาลเคี่ยว
เออน้ำตาลเคี่ยวอ่ะแล้วที่มันแห้งๆอ่ะนะ กลิ่นแบบนั้นเลย แล้วมีความแบบเก๊กฮวยเก๊กฮวยหน่อยๆปะเออแบบสมุนไพรจีนๆนะฮะเดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในนะนะครับนี่ตรงนี้แหละครับที่เขาจะเอาไปทำน้ำตาลกันก็คือบริเวณเยื่อนะที่อยู่ติดกับเปลือกครับแล้วก็บริเวณเอ่อเนี่ยเยื่อหุ้มตรงนี้นะครับเห็นปะนี่แหละมันจะให้ความหวานนะครับออกมาจากตรงนี้เนาะเราจะเอาแบบนี้ไปเคี่ยวนะครับเออมาเดี๋ยวแม็กผ่าเนื้อด้านในให้ดูนะครับเวลาต้มน้ำตาลนะทุกคนจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับพยายามอย่าให้เม็ดเขาแตกเนาะถ้าเม็ดเขาแตกเนี่ยคือมันจะเกิดรสชาติขมออกมานะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมันมันจะค่อนข้างเหนียวต้องระมัดระวังนิดนึงนะนะครับเออ ถ้าใครแบบ บีนี่ไงแตกไปแล้วเห็นปะเนี่ยนี่ไงแตกไปแล้วหนึ่งนะฮะอย่างเงี้ยก็คือ จะไม่ไม่ไม่แนะนำให้ใส่ลงไปนะฮะนี่นี่เนี่ยอ่ะนี่เยื่อเขาแบบเนี้ยนะฮะที่มันจะมีความหวานออกมาเนาะ ชึบเดี๋ยวแม็กลองแหวกเลยแล้วกันนะ ชึบมันเหนียวมากเลยอะทุกคน อืมนี่ครับเห็นไหมบริเวณเม็ดเนี่ยที่แตกแตกหลายเม็ดเลยอย่างเงี้ยนะฮะต้องเอาออกนะเพราะถ้าใส่ไปเดี๋ยวมันจะมีรสชาติขมออกมาของของของตัวน้ำดอกฮั่งก๊วยเนาะนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องเอาออกนะครับเอออย่างเงี้ยเราออกเลยมาเดี๋ยวเราลองกินชิมที่มันติดเปลือกตรงนี้ดีกว่าเนาะว่ามันหวานจริงหรือเปล่านะฮะ อุ้ยมันติดเม็ดมาด้วยมันแตกง่ายมากเลย อือหือ หวานมาก หวานมากจริงๆว่างๆนะคือชงกับโซดาดื่มหรือว่าแบบว่าเอามาทำเป็นเมนูอาหารได้นะครับต้มเก็บไว้กินได้เลยต้มครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับนี่หล่อฮั่งก๊วยอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำแล้วก็สรรพคุณของหล่อฮั่งก๊วยสีทองกันดีกว่าครับไปดูกันเลย
หล่อฮั่งก๊วยครับถือเป็นพืชสมุนไพรจีนครับจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกับแตงครับเขาจะนิยมนำมาสกัดนะครับทำเป็นน้ำตาลหรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับซึ่งมีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เท่าเลยครับมันเยอะมากเลยนะหวานเจี๊ยบเลยเห็นหวานหวานแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องตกใจและไม่ต้องกังวลนะครับเนื่องจากหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยมีสารโมโกรไซด์ครับซึ่งเป็นสารให้ความหวานตามธรรมชาติที่ไม่ให้พลังงานหรือแคลอรี่ครับและไม่มีไขมันด้วยสรรพคุณของหล่อฮั่งก๊วยก็เยอะมากๆเลยครับอันดับแรกเลยนะครับจะช่วยต้านอนุมูลอิสระครับรวมถึงต่อต้านอาการภูมิแพ้ด้วยเฮ้ยหวานอร่อยแต่ดีดีและไอ้เจ้าสารไมโครไซต์ที่แม็กพูดไปเมื่อกี้นะครับเขาได้ทำการทดลองแล้วครับว่าช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยครับมันจะเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งโอ้โหเราไปอยู่ไหนมาเนี่ยเพิ่งรู้ยังไม่จบนะครับไอสารไมโครไซต์ที่แม็กพูดไปเมื่อกี้นะครับช่วยต้านโรคอ้วนด้วยครับมันจะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ไลเปสนะครับจากตับอ่อนจึงทำให้หยุดการเพิ่มน้ำหนักและลดการสะสมไขมันและระดับไขมันในเลือดเขาจะนิยมนำมาต้มนะครับทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อบำรุงกำลังและดับกระหายครับโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลลงไปนะครับเนี่ยถ้าเอามาต้มกับเก๊กฮวยนะโอ้อร่อยไม่ต้องใส่น้ำตาลดีต่อสุขภาพครับเดี๋ยวนี้น้ำเก๊กฮวยมีแต่ใส่น้ำตาลใช่ไหมจริงๆเมื่อก่อนนะเขาต้มกับนี่แหละครับหล่อฮั่งก๊วยดังนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะครับสำหรับคนติดหวานแต่อยากดูแลสุขภาพโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนั่นเองครับองค์การอาหารและยาของสหรัฐนะครับยังให้การรับรองว่าหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยปลอดภัยสำหรับทุกคนดังนั้นเปลี่ยนจากน้ำตาลที่เราทานอยู่นะครับมาเป็นหล่อฮั่งก๊วยดีกว่าไหมดีต่อสุขภาพแถมยังบำรุงกำลังด้วยครับเดี๋ยวแม็กจะสอนวิธีการต้มน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยไปดูกันครับใช้หล่อฮั่งก๊วยสามลูกนะครับต่อน้ำ สองจุดห้า ลิตรครับ ก่อนจะตั้งน้ำให้ร้อนนะครับเราจะทุบหล่อฮั่งก๊วยนะครับระวังอย่าให้เม็ดแตกนะครับเพราะถ้าเม็ดแตกเนี่ยมันจะมีรสชาติขมครับใส่ไปทั้งเปลือกแบบนี้เลยและแช่น้ำทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงสิบ นาทีครับ ต้มน้ำจนเดือดนะครับทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีครับหลังจากครบสามสิบนาทีนะครับก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางหลังจากนั้นก็หาขวดสวยๆนะครับมาเก็บไว้กากที่เหลือก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับทุกคนก็เอาไปต้มใหม่อีกรอบแต่ใช้น้ำให้น้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับเราก็จะได้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยในปริมาณที่มากและเก็บไว้กินได้นานเลยครับแบบนี้เก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะนี่เห็นไหมครับขวดใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราเอาไปลองให้แม่ชิมกันดูดีกว่าครับ
นี่แม่วันนี้มีอะไรมาให้ชิม คิดว่าอะไรอ่ะ
นี่มันลูกอะไร
อ่ะฮะอ่ะให้ให้ดูก่อนนะเนี่ย ทำมาจากลูกอันนี้
ลูกอันนี้ที่ขายใน อุ้ย
ขายในไหน
ไม่ใช่อ่ะมันคอนคอน
อ่ะลองดมลองดมลองดม
มันเหมือนบุยบุย
<laughs> บวยละหนึ่งจริงๆแล้วมันคือหล่อฮั่งก๊วย
เออ
รู้จักไหมหล่อฮั่งก๊วย
ฮะ
ไม่เคยได้ยินเลยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเขาเรียกอะไรเป็นสายพันธุ์เดียวกับแตงโม อ่า
แต่มันทำไมกลิ่นเหมือนบ๊วยอ่ะ กลิ่นเหมือนอย่างนั้นแหละ
มันตากแห้งมาไง อาจจะอาจจะมีส่วนมาเดี๋ยวหนูจะฮะอยากกล้าชิมป่ะ
อ๋อ
กล้าชิมไหมฮะ
เมาป่ะ เมาป่ะ
ไม่รู้ลองดูอันนี้หนูต้มมาเอง
อ๋อ
กับมือ
แล้วทำไมมีโซดามาด้วยอ่ะ
อ่าเอาแม่ถือ เออแบบสูตรเด็ด สูตรเด็ดเลย
เหรอ
อ่าเอางี้เดี๋ยวให้แม่ลองชิมแบบ ชิมน้ำก่อนดีกว่าเอามาเดี๋ยวให้ชิมน้ำก่อนเลยชิมชิมน้ำดูดิยังร้อนอยู่เลยยังอุ่นๆอยู่เลยดู อุ่นไหม
อุ่น
อุ่นเนาะอ่า มา ดูนะ เปิด นี่ <laughs> อีทำท่าเสียว ลินให้ชิมลินให้ชิมมันนิดเดียวเพราะว่า มันเรียกว่าหัวเชื้อ
มันจะเมา
ฮะ
มันจะเมาเหรอ
ไม่รู้ให้แม่ลองก่อนอ่ะให้แม่ลองก่อน อ่ะให้แม่ลองชิม อ้าว โอ้โหท่าทางคือชำนาญมาก
โอ้มันหวานนี่ อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะเป็นไงบ้างหวานหวานหวานมีรสชาติอะไรอีกไหม
หวานหวานเลี้ยนเลยอ่ะ
หวานหวานเลี่ยนเลยหวานหวานมากไหมหวานมากเลยใช่ไหมอ่ะเพราะว่าตัวเนี้ย มันมีความหวานมากกว่าน้ำตาลสองร้อยห้าสิบเท่า
เออ มันถึงหวานเลี่ยน
เปิ้งอะ <laughs> มันหวานมาก นี่คือน้ำตาลครับหรือว่าน้ำเชื่อมที่ทำมาจากตัวนี้
อ๋อ เหรอ
ปกติเราจะเห็นน้ำน้ำเชื่อมที่ทำมาจากอ้อยใช่ไหมแต่นี่คือน้ำตาลที่ทำมาจากผลผลนี้ฮะโดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ
เหรอ
ไม่ได้ใส่ลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
และเป็นน้ำตาลที่คนเบาเป็นเบาหวานกินได้ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย คนที่ลดน้ำหนักก็กินได้นะนี่กินอันนี้แล้วไม่อ้วน
เหรอ
ใช่ไม่อ้วน
โอ้แม่อยากผอม
อ่านี่แหละเขากินแบบนี้ก็ได้หรือเอาไปทำแบบว่าชงกับน้ำเย็นหรือโซดาได้หรือจะเอาไปใส่ ทำกับข้าวได้แม่
อ๋อเออก็จะอร่อยเนาะทำกับข้าวเนาะ
ใช่ครับเนี่ย เอาไปทำกับข้าวได้ ใช่แล้ว
ใส่ผัดใส่อะไรเนาะ
ได้หมดทุกอย่างใส่แกงต้มผัดแกงทอดได้หมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าเนื่องจากมันหวานมากมันมีความหวานที่มากกว่าน้ำตาลนะแม่ถือดีหนูจะเปิดชงให้แม่ชิมนี่
เออ มันหวาน ใช่
อ่า <laughs> เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนตอนที่หนูทานอาหารคลีนหนูก็หนูก็ต้มแบบนี้ทานเอง ใช่เอาไว้เอาไว้ทำกับข้าวกินเองอะไรแบบนี้นี่อ่ะ เดี๋ยวจะให้แม่ลองชิมดูนะฮะอันนี้ชงแบบใครที่แบบว่าเป็นเบาหวานหรือแบบอากาศร้อนๆกลางวันนะ
เออน่าจะอร่อยนะเนาะ
นี่ ต้มกับเก๊กฮวยหรือกินแบบนี้ได้เลยนะสดชื่น
เออนี่น้ำเก๊กฮวยเหรอ
ไม่อันนี้ไม่ใช่เก๊กฮวยคือสามารถใส่เก๊กฮวยต้มไปพร้อมกันได้มันก็จะได้กลิ่นแบบว่า
อ๋อ
ได้กลิ่นหอมของเก๊กฮวยขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ย
เออกลิ่นหอมของเก๊กฮวยแล้วก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็มีประโยชน์ด้วยเอาได้เลยเต็มที่
ชิมได้
นี่ชงมาให้กิน ทำไมทำหน้ากันนะ
โซดา
<laughs> ขอชิมบ้างดิโอ้ยไม่ยอมให้เลยอ่ะ
ยังไม่ได้คนเนี่ย ยังไม่ได้คนเนี่ย
ไม่ยอมให้เลยอ่ะ ใช้นิ้วได้ไหม
ได้ โควิดเห็นโซดามันไปแล้ว
อืม
มันซ่าซ่า
ซาซ่าหอมหอมหวานหวานกลิ่นกลิ่นตัวหล่อฮั่งก๊วยเอออร่อยไหม
ใช่ อืม
อ่าประโยชน์เยอะมากเลยนะแม่เขามีสารต้านอนุมูลอิสระมีเอ่อไม่เขาเรียกอะไรไม่ทำให้เกิด
เออมันหอม
หอมอร่อยเดี๋ยวแม่อยากลองชิมแบบเป็นผลแบบนี้ไหมอยากลองชิมไหมอ่าเดี๋ยวหนูลองเดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะฮะนี่
อยากอยาก
ดูนะดูเนื้อด้านใน มันจะเป็นเปลือกนี้เห็นป่ะนี่เขาต้มทั้งเปลื้อกนะเปลือกตัวนี้ก็หวาน
โอ อืมหอมด้วยนั่นน่ะเห็นไหมเปิดมาหอมหอมเนาะ
อ่าหอมไหม อืมหอมมากนะครับ
หอมมาก
นี่แล้วตรงเยื่อนี่เขาจะเนี่ยเยื่อนี่แหละที่มันจะกลายมาเป็นน้ำตาลหวานมากแล้วหนูจิกให้แม่ชิมนิดเดียวนี่แม่ลองชิมแค่นี้เอาเอาแค่นี้เลยเพราะนี่ขนาดเราต้มเจือจางน้ำมายังว้าหวานขนาดนี้ลองชิมแบบนี้นะอ่ะ
มันจะหวานเหรอ
ชึบ
อืม
เป็นไง
หวานหวาน อืม
หวานมากเลยเนาะ
หวาน
หวานจนแสบมันจะหวานแบบ
ใช่
กระจายเข้าไปในลิ้นอ่ะ
อืมใช่ใช่กระจาย
มันถึงมาทำเป็นน้ำตาลได้ไงถึงมาทำเป็นน้ำเชื่อมได้และเป็นน้ำเชื่อมที่ดีครับนี่เลยสูตรเด็ดนะใครที่ดูแลสุขภาพนะครับหรือเอ่อคนที่มีญาติพี่น้องเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะไปหาซื้อกันได้เลยครับหล่อฮั่งก๊วยในห้างก็มีขายนะ
เออถึงว่า เหรอ
นะฮะลูกนึงเนี่ยประมาณสามสิบกว่าบาท นะแต่เอามาต้มแบบนี้ก็เก็บได้สองเดือนนะเออ
คุ้มเนาะ